โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับ Skywars กันอีกครั้งนึงนะคะ ในโหมดที่มีชื่อว่าทีมโหมดนะคะ ก็คือเล่นกับ แบบทีมนั่นเองนะคะ
นายจะเอาดาบหรือจะเอาธนูมีให้เลือก
เอาไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองมาดูกล่องนี้ก่อน
เราเอาไปแล้ว
กล่องนี้ก็ไม่มี ลองเอาใช้ pickaxe กบหน้าเอาก็ได้ ใจเย็น ใจเย็น
เฮ้ยเรามีดาบกับธนูนายจะเอาไหน
เฮ้ยเดี๋ยวระวังระวัง ไม่เอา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 
อุ๊ย ลองนะ แน่ใจอู้
ตายเหรอ
ใช่
What the
รู้สึกว่าจะโดนไข่ตบหน้า
เดี๋ยวใครตบหน้า มาดิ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  pickaxe กับ pickaxe สู้กันอะ ขวาน
มันตกไปแล้วแล้วมันก็กำลังปีนน้ำอยู่
โอ้ย จะไปสู้กับใครได้วะเนี่ย
โอเคนะครับเรามาดูเขาเฟลกัน
เฮ้ยทำไมต้องมาแซงหน่อย
มีแค่ pickaxe กับหิน
อย่างน้อยก็ ยังพอจะเลี้ยงชีวิตตัวเองไปได้ หรือเปล่าเรามาดูกันดีกว่า
<laughs> โอ้โหมีคนมาตกต่อหน้านายสามคนแล้วนะ
<laughs> เจ้าแม่แห่งความดวงสวย
นาย โอ้ยนายโกงปะเนี่ย
ไม่ได้โกง
bye bye โอ้ยมันเลื่อนเหลือหนึ่งอ่ะน่าเสียดายมันตายแล้ว โอเค